ส่งงานนิดนึงนะครับ เป็นคอ Wave 110 i ตัวเก่าลอดใต้เบรกนะฮะ นะครับ ลูกค้าบอกว่าพี่ขอ สีขาวๆเนี่ยให้เป็น ทองทองนิดนึงพี่เอาได้เลยครับ รอยเชื่อมครับผม โอเคนะ ชัดเจนนะครับผม น่าจะชัดเจนนะ กล้องอาจจะสั่นนะครับ ถือมือเดียวแล้วก็จับครีมอยู่ เพราะว่างานมันเพิ่งเชื่อมใหม่ๆแล้วร้อนแล้ว ร้อนๆเลยนะฮะ ก็ดูครับผม โอเคนะ เดี๋ยว อีกคอหนึ่งเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปอีกคลิปนึงเนาะ ให้ดูกัน นะครับ โอเคไหม เขาบอกว่าพี่ครับขอเหลืองทองทองหน่อยจัดให้ โอเค โอเคนะ ในคลิปสั้นๆ เดี๋ยวเหลืออีกอันนึงลูกค้าสั่ง2คอนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายคลิปนึงแล้วกัน คลิปนี้ให้ดูแบบ ยังไงดี ดู ภาพรวมแล้วกัน ยังไม่ละเอียดนะครับผม ยังไม่ได้ถ่ายแบบละเอียดนะ เดี๋ยวถ่ายลงรูปเดี๋ยวก็น่าจะเห็นชัดเจนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเชื่อมอีกอันหนึ่งก่อน